ระเบิดเถิดเทิงวันนี้เสนอตอน จดหมายรัก
ปิดเทอมนี่ซอยเราสาวๆหนุ่มๆแม่ ตึมไปหมด
นึกออกยังอะ
อ้าวนี่เกี้ยงขนมที่ฝากปู่ซื้อ
เอ๊ะ
อ้าวอะไรอ่ะ
ขนมนี่มันคุ้นๆนะปู่ แล้วนี่หนูฝากปู่ซื้อขนมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เอ๊ะไอ้นี่ ยังหนุ่มยังแน่นแต่เป็นขี้ลืมไปได้ อ้อเอ็งเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาทำไมปู่หน้ามืดงี้วะเดี๋ยวปู่ขอขึ้นไปนอนก่อนแล้วกัน กระไดไปไหน
นี่ โอ้ปู่เรา อ่ะแม็ก มาทำงานต่อมีอะไรว่ามา
เฮ้ยไอ้เกี้ยงเดี๋ยวข้าต้องไปเข้างานแล้วว่ะยังไงก็ฝากเขียนด้วยแล้วกันนะเอาหวานหวานคนเนี้ยข้าชอบจริงๆข้าชอบจริงๆ
ชอบจริงๆหรอแล้วทำไมจดหมายรักต้องให้ฉันเขียนให้อ่ะ
จริงๆ ถ้าแกเนี่ยคารมเป็นต่อส่วนข้าเนี่ยรูปหล่อเป็นรองอะเอาหวานๆนะซึ้งๆ
ค่าจ้าง เอามาเลย
อันนี้ค่าจ้าง บวกค่าส่งด้วยนะ
ได
ไปละ
้
เฮ้ยฝากด้วยฝากด้วย
เฮ้ย
ไปแล้วเว้ย
แม็กอะ
อะไรเกี้ยง นี่ ฝากอยู่บ้านหน่อยนะ เดี๋ยวปู่จะไปบริจาคเลือดเขามีขนมแจกให้ด้วย
นะหนมเนี่ยเหรอปู่
อ้าวไอ้เกี้ยงเอ็งก็ไปบริจาคเลือดมาด้วยเลย
ปู่นั่นแหละจะบริจาคสักกี่สิบรอบดูดิเต็มโต๊ะหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
ดูดิ เขาไม่ให้บริจาคแล้ววันหนึ่งพอแล้วเนี่ย
ถึงว่าทำไมมันจะเป็นลมเป็นลม เฮ้ยจะเป็นลมจริงอะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นจริงอะเนี่ยเป็นแล้วเป็นเลย
อ้าว จ่าพัน
ว่าไง
เฮ้ยจ่าตัวปลอมนี่หว่าตัวปลอมเหรอ
ปลอมตัวมาเหรอปลอมตัวมาเหรอ เฮ้ยทำไง จ่าพันดูดิ อันนี้มันหนวดปลอมติดไว้
หล่อเหมือนเดิม ฮะ รู้แล้ว
ที่ฉัน
หลานสาวจะมาอยู่ด้วยใช่ไหมหลานสาวปิดเทอม
พอดีเขามา
ก็เลยไว้หนวดเอาไว้ขู่ <laughs> ไม่ให้คนมาจีบ
ใช่ใช่
โถ่เอ้ย ลุงหน้าอย่างเงี้ยหลานสาวจะขี้เหร่ขนาดไหน
โอ้โห
ลุงพาลุงพาลุงลืมของอ่ะ
ใช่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 เอามาให้ลุงมาเฮ้ย หนูเอาปากกระบอกปืนลงลูกมันเสียวมันเสียว แล้วค่อยยื่นมาให้ลุงยื่นมาให้ลุงเฮ้ย พกมาเลยลูก ค่อยค่อยปืนผาหน้าไม้ระวังหน่อย เออแหมไม่น่าลืม
ลุงครับ <laughs> ลุงพันธุ์มีอะไรให้ผมช่วยซ่อมไหมครับ
เหรอครับ
ครับ
สักนัดไหมฮะ กระเด็นไปข้างในเลยนะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณ
เดี๋ยวลุงจะไปทำงานแต่สงสัยปืนเนี่ยลุงว่า หนูเก็บไว้ดีกว่า
เอา ไม่เอาไปข้างนอกโจรเยอะนะครับ
เพราะว่าผู้ชายซอยเนี้ยไว้ใจไม่ได้สักตัว เดี๋ยวถอยเลยเนี่ย
ยากนะครับ
อยู่บ้านดีนะจะไปไหนล่ะ น่ารักนะ เดี๋ยวลุงมาจะกินอะไรเดี๋ยวโทรบอกลุงนะจ้าจ้า สวัสดีครับ
สวัสดี
เอากองว่างั้นน่ะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้แม็กแม่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ in love in trend นั่นเอง
แน่นอนอยู่แล้วครับพี่หนุ่ม
โอ้โห
ถ้าคนมันอินดี้
เขาบอกรถเนี่ยมอไซค์หมายถึงมอไซค์ เนี่ยสีส้มตัดดำสีสวยแสบโดนใจ ขี่สนุกด้วย
น่ารักจังเลย โอ้โหซอยเราเดี๋ยวนี้มันแจ่มจริงๆนะเนี่ย
โอ้ย บรรยากาศข้างนอกก็โอ้โหแดดหนวกหู
แดดอะไรอ่ะ
แดดเปรี้ยง
กลับก่อนได้ไหม
นั่ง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 
ก็ยิ่งร้อนๆอย่างเงี้ยมาเล่นอะไรจริงจังเนี่ยฮะ
โอ้ยขอแห้งน้ำหน่อยดิ
ไม่ได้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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเล่นนะ
ไม่ได้ไงก็บอกไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
โอ้ยโหน่งเขานี่ห่วงนะ
ไม่ได้ห่วงหรอกแต่ไม่ได้
ไม่ต้องกินซาลาเปาพี่งั้นน่ะ
อันนี้ก็อยากกินหรือไงอ่ะเป็นคนไม่กินซาลาเปาอยู่แล้ว
เกี่ยวไหน
ไส้มัน
การบ้านทำยังเนี่ย แม่ สวัสดีครับคนแปลกหน้าถึงแม้เราไม่รู้จักชื่อเธอแต่เราก็เหมือนเคยเจอกันมาตั้งชาติก่อนแม่เป็นไงเป็นไงเจ้าเกี้ยเป็นไง
โอ้โหคารมคารม
ดีทุกอย่างลูก เนี่ย ติดนิสัยปู่มาเนี่ย ความจำลืมมันต้องเซ็นชื่อด้วยจากเกลี้ยง
เฮ้เรื่อง ทำไมสอนลูกในทางที่ผิดนะพี่
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็รุ่นนี้ไปยุอะไรให้ลูกจะมีมงมีเมียนะฮะ แล้วถ้าเกิดไอ้เกี้ยงมันท้องก่อนแต่งทำยังไง คิดสิ
พี่ก็ลืมคิดก่อนนี้เลย
คิดว่า
เด็กกำลังวัยเรียนอยู่ด้วยแล้วเกิดท้องมา
เสียการเรียนนะสิ
เป็นภาระอีก
โอ้ยบ้าอะไรอ่ะ
ไอ้เกี้ยงผู้ชาย ไม่ท้องได้ไงเรา
ไม่แน่หรอกคนเรา1 ใน 100
อ้าวสวัสดีครับพ่อสวัสดีพี่พละ
สวัสดีครับ
เฮ้ยภาระอะไรไอ้มันหัวขน อะไรก็หยอกเด็กมันเล่น
ไปแล้วพ่อ
ไปไหนลูก
จะเอาจดหมายรักไปให้หลานจ่าพัน
หลาน
จ่าพัน
เจริญเจริญ
นี่เธอ
ว่าไงเหรอ
จดหมาย จดหมาย
เราเหรอ
เธอแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ จดหมายอะไรอ่ะ สวัสดีครับคนแปลกหน้า ถึงแม้เราจะไม่รู้จักชื่อเธอ แต่เราก็เหมือนเคยเจอกันมาตั้งแต่ชาติก่อน ต้องขอโทษด้วยแล้วกันถ้าลายมือไม่สวย ก็ความรักมันทำให้เราตาบอดจนเกือบเขียนจดหมายฉบับนี้ไม่รอดนะสิ ที่สำคัญเราคงตายอย่างอนาถถ้าเธอไม่ให้โอกาสเราเอ่ยคำว่ารัก จากลูกเกลี้ยง โชยชะมัดเลยอ่ะ
แล้วกรอบมันไม่กินนะ
ไอ้กล้องมันติดได้เนี่ยมัน
แล้ว
ใครเก็บ
อะไรของพี่เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยคนเขานั่งกันอยู่เนี่ย
แล้วเมื่อกี้พี่เฉยเห็นเปล่าว่ารถจะชนอ่ะ
เห็น
มันไม่หลบอ่ะ
นี่เป็นอะไรของแก้วเนี่ย
เป็นเมียไอ้โหน่งอ่ะ
นั่นไงแล้วไง ไม่ใช่อย่างนั้น ถามว่าเป็นอะไรทำไมอารมณ์เสียอย่างนี้
แก้วก็เป็นเมียพี่โหน่ง
ก็รู้
ที่พี่โหน่งเขาไม่เคยสนใจ ไม่เคยคิดว่าแก้วเป็นเมียเขาเลย เขาไม่เคยรักแก้วเลย
เศร้า
อะไรวะเสียงไม่ถึงล้างนุ่งเลยอาแก้วเป็นอะไร ฮะ
เป็นเมียพี่โหน่ง
โอ้โหจริงตั้งแต่ตรงไกลๆนู่นทีนึงแล้วอ่ะ
พี่โหน่งเขาไม่เคยสนใจไอ้ดีแก้วแล้วทุกคนก็รู้นี่แก้วไม่รู้แก้วทำยังไงดี
ของเนี้ยมันแก้ไขกันได้
จริงเหรอ
มาเมีย นะขอตังค์สัก 3,000 นะ
โอ้ยได้แต่งรูปผา
โอ้ มามี
โอ้ยเป็นเชื่อจริงแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ป๊าก็ไม่ได้เอาทำอะไรครับมีมามีพี่ก็ให้ดี
โอ้ยร้อน
มัน คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนไอ้คำพูดแบบนี้
ระเบิดเถิดระเบิดเถิดระเบิดเถิด